สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อ วันนี้เป็นแขกรับเชิญคนใหม่ที่ผมยังไม่เคยได้คุยกัน แต่อยากจะคุยเหลือเกิน โดยเฉพาะความคิดความเห็นของท่านนี้ ถือว่ามีประโยชน์ต่อสังคมมากๆ วันนี้จะคุยกับคุณมาร์คพิบูลนะครับ สวัสดีครับคุณมาร์คครับ
สวัสดีครับ
คุณมาร์คได้เห็นเรื่องของประกันสังคมอะครับ ที่ เอ อาร์ ก็ชอบทำเรื่องปฏิทินปีใหม่อะครับ แล้วก็มาแจกไปทั่ว จนล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าโพลเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นชอบกับปฏิทิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เห็นชอบ แต่ว่าทางคุณพิพัฒน์เนี่ยก็ยังยืนยันว่าจะทำปฏิทินปีใหม่ คุณมาร์คคิดว่ายังไงครับ
ปฏิทินนี่นะเชื่อป่ะ <coughs> ผมทำงานมาหลายปีมาก ไม่เคยเห็นเลยไม่ได้ครั้งเดียวนะครับ นะแล้วก็ไอ้โพลนี่ผมก็ไม่รู้ว่าไปสำรวจในถังขยะไปไหนนะครับ <laughs> เพราะมันไม่เคยเห็นนะ นะครับ แล้วก็คุณก็บอกมาจริงๆแล้วประกันสังคมนี่นะ การหน้าที่ของคนบริหารกองทุนประกันสังคมนี่ มันต้องบริหารให้มันงอกเงยไม่ใช่เหรอ เพื่อจะเป็นสวัสดิการให้กับผู้ใช้แรงงานเขาในยามเกษียณ ส่วนปฏิทินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก วันนี้ใครอยากได้ปฏิทินนี่คุณไปซื้อดีกว่า คุณจะเอาเงินของคนที่ประกันตนทั้งหมด เพื่อมาทำปฏิทินและแจกคนบางคน มันก็ผิดตั้งแต่คิดแล้วนะ ใช่ไหมครับ ฉะนั้นไอ้เรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยใครอยากได้ปฏิทินก็ไปซื้อเอา นะแต่ว่าเงินของคุณเนี่ยคุณเอาไปเช่น คุณเอาไปนั่งเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศ first class เนี่ยใช่ไหมครับ มันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องของการบริหารกองทุน วันนี้ที่สิ่งที่ คนประกันตนกำลังกังวลคือว่ากองทุนเราเนี่ยมีโอกาสล้มละลายสูงมาก นะครับ ปัจจุบันนี้
ครับ
เรามีคนเกิดน้อยกว่าคนตาย เรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ คนชนชั้นแรงงานเราน้อยลงน้อยลงเนี่ยใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เงินกองทุนมันดูเหมือนเยอะนะ แต่ถ้าเราคำนวณดีๆเนี่ยมันกำลังจะหมดลง เพราะอนาคตข้างหน้าคนที่เริ่มครบกำหนดเริ่มเบิกแล้ว เริ่มได้เงินประกันสังคมมาใช้แล้วแต่คนที่เข้ามาเติมเนี่ยมันน้อยลงในสัดส่วนที่ลดลงด้วย และยังมีการใช้งบประมาณไปทางทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก นั้นผมอยากให้พี่น้องชาวแรงงานครับต้องออกมาส่งเสียงเรียกร้องแล้วก็ ต้องช่วยกันต่อต้านนะครับ อย่าให้เขาทำตามอำเภอใจ นะพวกนี้เขา เขาไม่ได้ทำเพื่อพวกเรานะเขาทำเพื่อตัวเขาแล้วก็ไม่ใช่ปฏิทินหรอกผมเชื่อว่าเป็นปฏิบัติการหาตังทอนครับ
เข้าใจว่าเขาหาตังทอนนะฮะแต่ว่าหลายๆคนก็ต่อต้านแต่ดูเหมือนว่าเสียงของ คนใช้แรงงานทุกคนเนี่ยไม่ถึงเขาหรือว่าถึงเขาแต่ว่าไม่แยแสไม่ใส่ใจ อิกนอพูดง่ายๆอะฮะเราจะเคี่ยนหรือเราจะกำลาบรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานหรือว่าบอร์ดประกันสังคมยังไงกันดีอะครับ
คือคนพวกนี้เป็นมนุษย์สายพันธุ์ที่หน้าด้านนะ เราจะเห็นด้วยว่าในตลอดเวลาที่ประเทศเราเนี่ย เราเลือกตั้งมาหลายครั้งเนี่ยนะครับเรามองกลับเข้าไปนะครับ บางคนที่อยู่กับการเมืองไทยมามากกว่าสามสิบปี บางคนผ่านเป็นรัฐมนตรีมาแล้วไม่รู้กี่กระทรวงเราไม่เคยเปลี่ยนคนเหล่านี้ได้เลยนะวันนี้สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่คือพยายามให้ความรู้แก่ประชาชนว่าเราต้องลุกขึ้นมานะครับอยากเห็นประเทศไทยดีขึ้นยังไงพวกเราต้องลุกขึ้นมาช่วยแล้วก็ต้องให้บทเรียน คนไทยเราถูก ถูกสอนให้ให้รอคอยประเทศเราเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มากนะครับมันเลยทำให้คนไทยอ่อนแอ อย่างประเทศนี้เป็นเรื่องที่น่าอายมากที่เรามีคนยากจน ในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ นะครับคนไทยยังเคยชินกับการเรียกร้องให้คนอื่นมาทำให้วันนี้ทุกคนก็ใฝ่ฝันว่าจะมีนักการเมืองมา ทำให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นซึ่งมันไม่เคยมีความจริงเลยตลอดเวลาที่ผม ติดตามการเมืองมาตั้งแต่ปีสองเจ็ดนี่นะครับผมยังไม่เคยเจอนักการเมืองคนไหนเลยที่จะเป็นความหวังให้ประชาชนได้ส่วนใหญ่ก็เข้ามาอ้างประชาชนบางหน้าแต่เขาก็ทำเพื่อตัวเองตลอด วันนี้สิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันคือวันนี้เรามีสื่อสังคมออนไลน์นะอย่างช่องรวมหัวทีวีเนี่ยซึ่งมีคนติดตามเยอะเนี่ยผมอยากให้ แฟนๆที่ติดตามช่องนี้นะครับ เราต้องช่วยกันบอก บอกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องว่าประเทศเราเนี่ยถ้ายังปล่อยให้คนพวกนี้เข้ามาเป็นชนชั้นปกครองนะครับ เราก็จะลำบากแบบนี้ไปเรื่อยเขาไม่เคยสนใจหรอกว่า พวกเราจะมีอนาคตเป็นยังไงพวกนี้ก็เลยเห็นไหมว่าทุกวันนี้เขาแย่งกันแย่งอำนาจกันเท่านั้นเองนะเขาลงทุนกันมากมายเพื่อจะได้มีอำนาจและหลังจากเขามีอำนาจแล้วเขาไม่เคยต่อสู้ในเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของเราเลยเขาต่อสู้แต่เรื่องของตัวเองทั้งนั้น
วันนี้เนี่ยเราไม่เคยคุยเรื่องรัฐมนตรีคนที่ชื่อพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานคนปัจจุบันทางสถานีเราไม่เคยคุยเรื่องนี้วันนี้จะขอคุยคนเรื่องคนคนนี้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเริ่มไม่ happy กับผลงานของเขาตั้งแต่ยังยืนการที่จะทำปฏิทินและล่าสุดเนี่ยเห็นว่าจะเอาคนต่างด้าวเนี่ย แรงงานต่างด้าวทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ประกันสังคมมสามสิบสาม คุณมาร์คคิดว่ายังไงครับ
นี่แหละครับรัฐมนตรีตามโควต้า นะไม่ได้มาจากความรู้ความสามารถ คนโง่และขยันนี่นะครับนะมันมันไม่ได้สร้างงานนะมันสร้างแต่ปัญหานะ วันนี้ถามเลยว่าเราดูแลคนงานไทยดีหรือยัง นะครับการทำประกันสังคมเนี่ยนะครับ มันเป็นเจตนาเพื่อจะดูแลชีวิตของผู้ใช้แรงงานซึ่ง คนที่จะต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบคือรัฐบาล แล้วก็นายจ้างและผู้ประกันตนเองฉะนั้นวันนี้การทำประกันเนี่ยนะมันไม่ได้เกินเกิดจากการบริจาคอะไรนะเสียเบี้ยประกันจากแค่แรงงานนะครับรัฐบาลเองก็ต้องจ่ายเงินส่วนหนึ่งสมทบนายจ้างด้วยเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้เป็นกองทุนไว้ดูแลคนไทย
ใช่
ดังนั้นวันนี้คนไทยคุณดูแลเขาดีหรือยัง ผมรู้สึกนะครับว่าเพอเนี่ยผมเป็นผู้ประกอบการนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้สิทธิประกันสังคมนะครับนะแต่ผมก็มีประกันสังคมให้พนักงานในบริษัทเนี่ย ผมรู้ว่าบางทีนะการไปใช้บริการของของประกันสังคมเนี่ยยังสู้บัตรทองไม่ได้เลยนะ คุณภาพการบริการนะ ดังนั้นวันนี้เราควรจะมายกระดับการบริการของแก่ผู้อะไรประกันตนคนไทยก่อน ดูแลเขาให้ดีก่อนนะครับให้มันเท่าเทียมแล้วว่าถึงแล้วค่อยคิดจะไปดูแลเรื่องอื่นนะอย่างเช่นที่บอกเนี่ย การจะทำปฏิทินมันไม่เกี่ยวเลยนะนะผมว่าคนเกษียณแล้วก็อยากจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความมั่นคงเจ็บป่วยมีเงินรักษาใช่ไหมครับแล้วก็ได้รับการดูแลที่มีมาตรฐาน นะผมว่าวันนี้นะคนประกันสังคมนี่นะ ถ้าไม่ทำประกันชีวิตเสริมให้นี่นะครับ ผมว่านะไปนี่ได้รับการบริการที่แย่ที่สุดเลยนะสำหรับชนชั้นประกันสังคม นะตอนนี้ต้องเปลี่ยนตรงนี้ผมไม่ไม่เห็นด้วยเลยที่ว่าเราจะเอาต่างชาติมาดูแลถ้าต่างชาตินะเขาอยากจะมี
ครับ
สวัสดิการเนี่ยเขาควรจะทำประกันชีวิต ใช่ไหมครับเขามีรายได้ก็ทำงานรายได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศเราผมไม่ได้รังเกียจแรงงานต่างด้าวนะครับเพราะว่าบางทีงานบางอย่างคนไทยเขาไม่ทำนะครับเราพึ่งแรงงานต่างด้าวแต่ว่าแรงงานต่างด้าวก็ต้องอยู่ในขอบเขต ไม่ใช่จะโอ้โหมาแย่งสวัสดิการของคนไทยซึ่งคนนี้ปัญหาประเทศเราก็เยอะพออยู่แล้วงั้นอย่าไปเอาปัญหาคนอื่นมาแบกเลยครับว่าผมก็ ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้นะ
ครับ คือคุณรัฐมนตรีพิพัฒน์เนี่ยบอกว่าจะเอา แรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้าสู่ประกันสังคม ขณะเดียวกันก็ยังมีบางพรรคเนี่ย ที่จะจะอยากจะแจกบัตรประชาชนให้กับแรงงานต่างด้าว ก็เลยสงสัยว่านักการเมืองสมัยนี้เนี่ยเขามองคนต่างด้าวเนี่ยเหนือกว่าคนไทย จะดูแลคนต่างด้าวมากกว่าคนไทยอีก คุณมาร์คว่ายังไงครับ
เขาเขาคงอยากได้คะแนนเสียงอ่ะ คือคนพวกนี้ทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้คะแนนเสียงใช่ไหมวันนี้มันเริ่มมีคนรุ่นใหม่ ที่เริ่มปฏิเสธนักการเมืองรุ่นเก่า แต่มาเขาจึงจะเป็นต้องสร้างฐานคะแนนใหม่ เราจะเห็นเลยว่าวันนี้เด็กรุ่นใหม่ๆนี่ไม่เอาและเด็กรุ่นใหม่นี่ฉลาด เขาเรียนรู้เขาศึกษาด้วยตัวเองบางคนนี่ใช้เทคโนโลยีเก่งมากนะครับและคนกลุ่มนักการเมืองกลุ่มเหล่านี้ เริ่มที่จะ ตกยุคอ่ะเริ่มใกล้สอบตก วันนี้เขาก็เลยพยายามที่จะอาจจะหาฐานคะแนนเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจ
อืม
หรือว่าการที่ ไปส่งเสริมต่างชาติผมก็ยังนึกไม่ออกว่าเขาทำเพื่ออะไรหรืออาจจะขายบัตรประชาชนหรือเปล่า เออเพราะวันนี้มันมีแรงงานต่างด้าวเนี่ย
อืม
ได้บัตรประชาชนไทยเยอะ ครับสวมสิทธิ์คนต่างครับเนี่ย
ใช่
ซึ่ง มันผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเออคนไทยทำไมจะต้องไปไปเอาเพื่อนบ้านมาแบก ทำไมไม่ส่งเสริมคนไทยไม่ดูแลคนไทยกันหรือว่ายังไง
<chuckles> จริง เมื่อกี้คุณมาร์คเนี่ยพูดเรื่องหนึ่งเนี่ยถูกใจผมมากเลย คือมันมีรัฐมนตรีหลายๆคนเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีมาสิบกว่าสมัยและไม่เคยมีผลงาน เอาเอ่ยชื่อตรงๆเลยก็ได้คือสมศักดิ์เทพสุทิน ซึ่งวันนี้ก็มีผลงานนะคือวีโต้แพทยสภาเพื่อช่วยเหลือคุณทักษิณ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ และก็รวมไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกูล ก็ไม่เคยมีผลงานที่เราเห็นจับต้องได้
แต่เขาเก่งไงเขาเก่งในการชนะเลือกตั้ง
คุณมาร์ค
พวกนี้เป็นนักเลือกตั้งอาชีพนะ ใช่ไหมครับเราไม่เคยเห็นเขาหลุดจากหน้าจอทีวีในฐานะที่เป็นเสนาบดีเลยก็ต้องยอมรับว่าวันนี้สังคมไทยเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงจะหลุดจากวงจรอุบาทเหล่านี้เราเปลี่ยนรัฐธรรมนูญมาแล้วไม่รู้กี่ฉบับแต่เราไม่เคยเปลี่ยนคนเหล่านี้ได้เลยครับเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมคนไทย สังคมไทยเนี่ยมันต้องปฏิรูปกันยกใหญ่ต้องขุดรากถอนโคน วันนี้ปัญหามันอยู่ที่คุณภาพคนระบบการศึกษาบ้านเราเนี่ยที่ไม่กล้าสอนให้คนไทยคิด นะการศึกษาบ้านเราเนี่ยสอนให้คนไทยเชื่อ แล้วไม่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เล่นได้ทดลอง ใช่ไหมเด็กบางทีเดี๋ยวนี้เชื่อไหมว่า ต้องมีการติวเข้าตั้งแต่เตรียมอนุบาลเลยนะใช่ไหมโรงเรียนดังๆเนี่ยโอ้โหลูกหลานจะไปเรียนนี่ต้องมีการเตรียมผมก็จะต้องติวอะไรกันนักกันหนานะนะนั้นเราต้องปฏิรูปในการศึกษาว่าเราลองดูว่าตอนนี้ต่างประเทศนะเด็กเขาจะเล่นมากกว่าเรียนในวัยเด็กมันต้องเล่นครับ แต่บ้านเรานี่เรียนหัวโตตั้งแต่เด็กนะกระเป๋าใบใหญ่กว่าเด็กอีกนะใช่ไหมมันก็เลยทำให้คนไทยไม่กล้าที่จะคิดคนไทยเนี่ยมีความเคยชิน มีความอดทนสูงแต่ขาดความกล้าครับ
ครับ
เราผมยกตัวอย่างอย่างชาวนาไทยนะครับ คือเราลำบากนะไม่ใช่สบายนะแต่เราเคยชินในการทำนาเราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนอาชีพเพราะเรากลัวครับทั้งที่เราการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยอาจจะทำให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ
ดังนั้นเหมือนกันวันนี้การเลือกคนที่คุ้นเคยระบบอุปถัมภ์เนี่ยนักการเมืองหน้าเดิมๆเนี่ยครับนะเพราะว่าวันนี้คนไทยไม่ ไม่รู้จะพึ่งใครอ่ะแต่ไอ้พวกนี้ก็ยังเห็นหน้าไปงานศพพ่อกูมั่งไปงานบวชลูกกูมั่งแล้วก็เลือกคนเหล่านี้มาทุกครั้งใช่ไหมครับ ก็ก็เลยทำให้คนเหล่านี้เข้าสภาได้ตลอดแต่พอคนพวกนี้นะเขาลงทุนไปแล้วเนี่ยเขาเข้ามาก็ถอนทุนตลอดก็มาตั้งก๊วนตั้งแก๊งใช่ไหมครับมันก็วนเวียนอยู่แบบนี้จนจัดการไม่ได้ผมเลยมองว่าถึงเวลาที่ประเทศเราเนี่ยต้องเอาที่ การปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมาเป็นหลัก เพราะว่าเออคุณจะลงทุนยังไงก็แล้วแต่คุณจะได้เป็นสสมายังไงแล้วแต่ถ้าคุณโกงเมื่อไหร่โทษคุณมีสถานเดียวอันนี้มันจะทำให้อาจจะเราจะได้นักการเมืองที่มีคุณภาพมากขึ้นแต่เพราะว่าโทษเรามันเบาดังนั้นคนพวกนี้ว่าไอ้การที่เราทำยังไงได้ให้เขาได้มีอำนาจเนี่ยมันคุ้มไงเขากล้าลงทุนเขากล้าทุ่มซื้อเสียงเขากล้าจ้างหัวคะแนนเขาใช้ผู้มีอิทธิพลในข่มขู่ชาวบ้าน ใช่ไหมครับหรือว่าซื้อหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่ามันคุ้มพอเขาเป็นเสนาบดีเขาบริหารบางกระทรวงนี่งบประมาณมันหลายแสนล้านนะครับเอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อ้วนแล้วฉะนั้นมันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงไงแล้วพอยิ่งโทษเบาด้วยเนี่ยใช่ไหมคุณเห็นดูว่าวันนี้มีโทษคดีคอร์รัปชันได้รับการอภัยโทษติดคุกไม่กี่ปีก็ออกมาแล้วเนี่ยฉะนั้นคนมันก็เลยไม่กลัวแล้วก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละ
ใช่
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบสั่งได้เลยที่ไลน์แอดมีดีหนึ่งหก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมาร์คเคยเสนอว่าเราควรจะจัดการกับกระบวนการคอร์รัปชันเนี่ยโทษของการคอร์รัปชันควรจะไปถึงการประหารชีวิต
ก็คือหลายๆประเทศนะครับเขาแก้ปัญหาประเทศเขาได้ด้วยหลักการตรงนี้ นะครับวันนี้ทุกอย่างเนี่ยการสร้างบ้านเนี่ย ถ้าคุณโกงตั้งแต่ออกแบบนะ นะคุณโกงตั้งแต่ช่างรับเหมา คุณโกงไม่ทั้งวัสดุเนี่ยคุณจะได้บ้านที่ดีได้ไงเราจะเห็นว่าวันนี้นะ เราทุจริตตั้งแต่ระดับเลือกตั้ง ผู้ใหญ่บ้านเลยนะ ใช่ว่ามันโกงจนวันนี้มันรู้ว่าประเทศเราอะ ไม่รู้ว่าอะไรคือกติกาของบ้านเมือง นะถ้าเราไม่แก้ตรงจุดนี้ผมก็มองไม่เห็นสิงคโปร์นี่ในอดีตเนี่ยเป็นเพียงแค่เกาะร้างนะเต็มไปด้วยสลัมและความวุ่นวาย นะครับจนนี้ลีกวนยูมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เขาไม่มีทรัพยากรอะไรเลยนอกนอกจากคน เขาเลยเริ่มเปลี่ยนที่คน นะแล้วท้ายสุดใช้คนสร้างชาติแต่บ้านเราเนี่ย เรามีทุกอย่างเลยเรามีทรัพยากรเราอุดมสมบูรณ์มากแต่เราขาดอย่างเดียวคน วันนี้เราต้องพัฒนาที่เรื่องคนก่อนฉะนั้นถ้าเราให้คนที่ชั่วขึ้นมาเป็นใหญ่ได้เนี่ยแล้วอะไรมันจะตรงไปตรงมาครับวันนี้เราต้องเสริมคนดี แต่การจะส่งเสริมคนดีโดยการที่ไม่กำจัดคนชั่วมันไม่ได้หรอก นะถ้าคนชั่วถูกรังแกคนดีก็ไม่อยากเป็นคนดีอ่ะเพราะวันนี้กลายๆว่าคนชั่วเนี่ยรังแกคนดีแล้วยังได้รับโอกาสได้รับการปกป้องแต่คนดีเนี่ยเวลาถูกกระทำไปเนี่ยเขาไม่ได้รับโอกาสเนี่ยบางคนเนี่ยหมดอนาคตจากการที่ถูกคนชั่วกระทำอาชญากรทำเขาเนี่ยอาชญากรติดคุกไม่กี่ปีออกมาแล้วแต่ว่าคนที่ถูกกระทำเนี่ยก็อาจจะต้องติดตกนรกไปทั้งชีวิตนะครอบครัวก็จะต้องมานั่งทนดูคนที่ทำร้ายครอบครัวเขาเนี่ยออกมาเดินลอยนวลในขณะที่เขาไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลย ดังนั้นวันนี้วิธีการคิดเราต้องเปลี่ยนเราต้องกล้าที่จะเด็ดขาดได้แล้วประเทศไทยเนี่ยมันใจดีในเรื่องที่ไม่ควรจะใจดี นะครับ
ครับ สีจิ้นผิงเคยพูดประโยคนึงที่ว่า วิธีกำจัดคนชั่วคือต้องทำให้คนเหล่านี้ไม่มีลมหายใจ แล้วเราจะทำยังไงฮะ
มันถูกต้องเลยมันถูกต้องเลยนะเพราะว่า คือเราต้องเอาคนหมู่มากเราต้องปกป้องสังคมครับเราไม่ควรจะให้โอกาสประเทศเราเนี่ยมันโคตรโลกสวยเลยนะ ใช่ไหมเรา จะมีความเมตตาในเรื่องบ้าๆบอๆนะ แล้วเรามุ่งให้โอกาสผู้กระทำความผิดให้กลับตัวแต่คนดีๆเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่เขาถูกกระทำเนี่ยไม่มีใครให้โอกาสเขาเลยนะ เขาต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดทั้งชีวิตกับการถูกกระทำผู้หญิงที่ถูกย่ำยีไปหนึ่งครั้งเนี่ย ใช่ไหมเขาเป็นตาบาปไปตลอดชีวิตแต่คนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยติดคุกไม่กี่ปีก็ออกมา ใช่ไหมครับเนี่ยถึงบอกว่าวันนี้ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เราจะเอาคนไม่ดีอยู่ในสังคมไปเพื่ออะไรเลิกโลกสวยนะครับหรือว่าไอ้นโยบายระยาบ้าห้าเม็ดใครก็รู้ว่ายาบ้ามันสิ่งไม่ดีเนี่ยคุณจะไปพกมันทำไมเม็ดเดียวก็ไม่ควรพกคุณไม่ควรจะเสพซะด้วยซ้ำวันนี้นะจับ คนเสพยาบ้าได้แทนที่จะเอาไปเข้าคุก กับเอาไปบำบัด ถามนี่ถ้าคนมันอยากจะบำบัดอ่ะมันก็เดินไปบำบัดตั้งแต่มันเสพแล้วใช่ไหมแต่นี่มันรอทำไมต้องรอโดนจับก่อนแล้วค่อยขอบำบัดมันไม่ได้ต้องการบำบัดมันแค่ไม่ต้องการติดคุกไง เห็นไหมทำไมประเทศเพื่อนบ้านเราไม่เห็นมีใครกล้าเสพยาล่ะ ใช่ไหมครับแต่วันนี้คุณดูนะ เราถูกจับยามาเนี่ย โอ้โหได้จับได้ทีเป็นมูลค่าเป็นพันล้านแต่หาผู้บงการไม่ได้ได้แต่คนขนน่ะ เออผมไม่รู้เลยว่าไอ้ยาพวกเนี้ยมันยาจริงหรือยาปลอมวะเพราะมันมีรางวัลนำจับนะ
ใช่
แล้วผมก็ไม่เชื่อด้วยว่าไอ้ยาพวกนี้มันขนมาจากเพื่อนบ้าน คุณลองคิดดูยาปริมาณมหาศาลคุณจะขนมายังไงอ่ะ แล้วคุณจะจ่ายเงินจ่ายทองกันยังไงเอาแค่นี้กันใช่ป่ะผมว่ายาบ้าเนี่ยมันอยู่ในบ้านเราเนี่ยแล้วเผลอๆยาที่เราจับได้เนี่ยนะไอ้ที่มาโชว์ผลงานเนี่ยมันอาจจะเป็นแป้งมันอัดเม็ดก็ได้ ใช่ไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่แล้วถึงเวลาจับได้เนี่ยเราไม่เคยจับ ผู้บงการหรือโรงงานผลิตได้แล้วบอกว่าขนมาจากเพื่อนบ้านมึงก็โทษแต่ประเทศเพื่อนบ้านกูอยากนะด้วยว่ายาปริมาณมหามึงจะขนมายังไงเอามึงจะแบกข้ามภูเขามาเลยก็เรื่องไงมันไม่ใช่หรอกครับมันดัดจริตมันสร้างละครน้ำเน่าใช่ไหมบางทีไอ้พวกเจ้าหน้าที่เนี่ยขนไปกองทิ้งไว้แล้วก็เข้าไปจับกลุ่มเพื่อเอารางวัลนำจับแล้วบอกว่า อะไรนะผู้กระทำความผิดอาศัยความชำนาญในพื้นที่ขนหลบหนีไปได้จึงทิ้งของกลางไว้มึงนั่นแหละไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผู้อะไรเนี่ย
<laughs>
คุณลองคิดดูเลยยามูลค่าเป็นเอาไม่ต้องเยอะไม่ต้องร้อยล้านสิบล้านเนี่ย นะครับคุณนุกล้าไหมครับ ที่จะถือเงินสิบล้านไปซื้อยาที่ประเทศเพื่อนบ้านเดินข้ามเขาไปคุณกล้าไหม หรือคุณจะโอนเงินมันเป็นไม่ได้เลยฉะนั้นผมเชื่อว่ายามอยู่ในประเทศนี้แหละครับไอ้ตัวบงการผมเป็นเจ้าหน้าที่นี่แหละครับแต่พวกคุณก็ไม่ยอมรับความจริงก็ดัดจริตนี่คือว่าทำไมคุณไม่กล้าประหารพวกที่ค้ายา อ่าแต่มาถ้าเกิดเราเอาจริงๆนะครับเฮ้ยวันนี้คนทำผิดต้องโดนลงโทษและรุนแรงด้วยมันจะมีใครกล้าล่ะ เราจับยาได้เยอะมากนะแต่เราไม่เคยจับโรงงานได้เลยมันอยู่ที่ไหนวะ เออแล้วมึงขนเข้ามาเนี่ยทหารชายแดนมึงไม่เห็นแล้วมันโอ้โหยามูลค่าเป็นร้อยล้านมึงต้องใช้คาราวานใหญ่ขนาดไหนใช่ป่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ใช่ นั่นน่ะสิเราคงจะต้องเรียกร้องให้สังคมไทยเนี่ยเอาการประหารชีวิตเนี่ยกลับเข้ามา เพราะว่าถ้าไม่มีไม่มีโทษประหารชีวิตคนก็ไม่กลัวกัน คนก็พร้อมจะโกงคนพร้อมจะค้ายาบ้าเราต้องทำยังไงถึงจะทำให้มันมีโทษประหารชีวิตได้ฮะคุณมาร์ค
เราต้องยอมจริงกฎหมายมันมีอยู่แล้ว กฎหมายเรามีทุกอย่างนะครับแต่ผู้ปฏิบัตินะครับเนื่องจากชนชั้นปกครองพวกเราเนี่ยมันมาจากวิธีการที่สกปรก นะพวกนี้เป็นนักเลือกตั้งเขาไม่ใช่นักบริหาร แล้วก็ได้โควต้าในการดูแลบริหารกระทรวง
อืม
นะแล้วเขาก็บริหารนโยบายอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนแล้วเขาไม่ได้ประโยชน์เขาไม่ทำกันหรอก เขาจะทำแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับเขาใช่ไหมแล้วคนพวกนี้ก็ลูบหน้าปัดจมูกอีกก็ไม่กล้าทำอะไรเลยเราก็วนเวียนอยู่แค่นี้
อืม
นะฉะนั้นกฎหมายมันมีอยู่แล้วแต่วันนี้ลองคิดดูสิครับอย่างกรณีที่ดินเขากระโดงเนี่ยศาลตัดสินแล้วนะ ว่าต้องคืนที่หลวงแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังเฉยไม่กล้าไปทวงที่ดินคืน
ใช่
เออแล้วทำไมวันนี้ เราจะใครเราจะเป็นคนไปจัดการกับข้าราชการที่ใส่เกียร์ว่าง ทั้งกรมที่ดินทั้งกระทรวงมหาดไทยสรุปอ๋อพวกมึงแม่งอยู่ภายใต้ พรรคการเมืองที่มึงสังกัดที่ดินนี้ก็อยู่ภายใต้พรรคการเมืองสังกัดก็เลยไม่มีใครกล้าทำอะไรไงแล้วยังปล่อยข้าราชการเหล่านี้กินเงินเดือนเราต่อไปล่ะครับ วันนี้ เหตุการณ์หัวสวนะครับ ไอ้สวพวกนี้ก็รู้อยู่แล้วมันหัวกันขึ้นมา และคนพวกนี้คือใครคนที่จะไปตั้ง องค์กรอิสระ นะไม่ว่าจะปปชศาลฎีกาแผนกดำรงการเมืองศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ล้วนมาจากสวเหล่านี้แต่สวเหล่านี้ที่มามันไม่ปกติ เรายังปล่อยให้ประเทศนี้จนวันนี้ผมยังนึกไม่ออกเลยประเทศไทยเนี่ยอนาคตมันอยู่ตรงไหนอืม
พอคุณรักพูดปุ๊บเนี่ย คือ ประเทศเรามันมันหดหู่นะครับเพราะว่า แดงก็โกงน้ำเงินก็ใช่ย่อยน้ำเงินก็ไม่ดีไปกว่าแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยประเทศมันก็เลยลำลำบากไม่รู้จะไปทางไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าจะมหนึ่งสี่สี่เนี่ยที่บอกว่ากำลังไปถึงปปชอาจจะกวาดล้างนักการเมืองไปเกือบ
อืม
ทั้งสภาก็หวังจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่ที่อยากจะ ถามคุณมาร์คเกี่ยวกับคุณทักษิณชินวัตรนะครับเขามีผลงานดีเด่นในการปราบยาเสพติดขนาดไหนครับทำไมปปสจะต้องให้เขาไปไปปาฐกถาเรื่องนี้ด้วยครับ
อันนี้เป็นตลกระดับโลกเลยนะ เพราะว่าผมดูจากข่าวนะ ไอ้ที่นั่งหัวงอกหน้าถลอนอยู่นะมันรองนายกนะครับ ใช่ไหมครับแล้วก็มีรัฐมนตรีด้วยนะ มีข้าราชการระดับสูง นะแต่ไอ้คนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะคืออดีตนักโทษในคดีทุจริต นะแล้วก็อายุก็เยอะแล้วก็ท่านก็ไม่ค่อยสบายสุขภาพไม่ดีเป็นโรคเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยใช่ไหมครับมึงยังเอาคนอย่างนี้มาทำงานอีกเหรอเฮ้ยมึงต้องให้คนเหล่านี้มาสอนทำงานอีกเหรอฉะนั้นพวกมึงลาออกไปได้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องน่าอายเฮ้ยคนคุณเป็นตำแหน่งนะคุณมีหน้าที่ความรับผิดชอบแต่คุณทำงานก็ไม่เป็นแต่คุณแย่งมารับตำแหน่งแล้วท้ายสุดคุณต้องให้คนที่เขาไม่มีตำแหน่งอะไรเลยไม่มีเงินเดือนกินซะด้วยซ้ำเนี่ยต้องมานั่งสอนวิธีการทำงานมันเป็นเรื่องที่ตลกมากอ่ะผมดูข่าวนี่ผมดูอายนะอายเพื่อนบ้านมากเลยอ่ะเฮ้ยประเทศเราเนี่ยมึงไม่มีปัญญาหาคนที่มีความรู้ความสามารถมาบริหารประเทศกันแล้วเหรอมันตั้งแต่ผู้นำประเทศเลยนะใช่ไหมนายกเราเนี่ย มึงแม่งเป็นใครวะไอ้เหี้ยกูยังไม่เคยเห็นผลงานมึงเลยขนาดบริษัทมึงกับพ่อมึงยังไม่ให้มึงบริหารเลยอ่ะและไอ้พวกหัวงอกที่มึงเล่นการเมืองมาตลอดในชีวิตมึงเป็นรัฐมนตรีมาแล้วไม่รู้กี่สมัยเนี่ยทำไมเขาไม่ดันมึงขึ้นมาเป็นนายกทำไมเขาเอาลูกเข้ามาเป็นนายกวะเออแล้วพวกมึงก็ยังดีใจนะโอ้ยยืนยืนเดินสลอนเดินตามตูดต้อยต้อยต้อยเนี่ยไอ้คนพวกมึงนี่มันไอ้เหี้ยมึงสอสออาหารเม็ดหรือเปล่าวะเนี่ยอะทำไมมึงเชื่องจังเลยอ่ะนะแดกหญ้าหรือแดกอาหารเม็ดกันเนี่ยคนพวกเนี้ยนะฟังแล้วผมรู้สึกว่ามันโคตรน่าเศร้าเลย คนไทยนะผมเชื่อคนเก่งๆเยอะมากเลยนะแต่เพียงว่ากระบวนการบ้านเราเนี่ย กฎหมายมันไม่เอาจริงเราไปเสียเวลากันเรื่องไร้สาระว่านะผมบอกเลยวันนี้ไอ้กติกาหยุมหยิมหยุมหยิมเนี่ยจนทั้งคนดีๆไม่กล้าเล่นการเมืองนะมันจะติดคุกก็ง่ายๆนะใช่ป่ะไอ้คนโกงบ้านกินเมืองแม่งเต็มสภาไม่เป็นไรแต่ไอ้คนที่ถือหุ้น นะถือหุ้นอยู่แค่ไม่กี่หมื่นบาทแล้วเป็นบริษัทที่เจ๊งแล้วเนี่ยแม่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอ่ะกูงงชิบหายนะเขายังไม่ได้โกงชาติเลยนะเขาทำความผิดร้ายแรงขนาดนั้นเลยแล้ววะแต่ไอ้คนที่แม่งโอ้โหมีประวัติด่างพร้อยมึงหน้าสลอนเลยนะนะก็ยังเอ๋ยนะบางคนก็เป็นอดีตก็รู้ประวัติอยู่แล้วคนบางคนนี่มีคดีเก่าๆเนี่ยซึ่งมันร้ายแรงนะแต่ว่าก็ยังได้เป็นเสนาบดี เออใช่ไหมแล้วมันจะแก้ได้ไงผมบอกว่าเฮ้ยวันนี้ถึงเวลาแล้วคนไทยคุณต้องตื่นกันได้แล้วนะ นะคุณจะปล่อยพวก อะไรจะคนไม่กี่คนที่มาสู้แล้วขณะที่คนส่วนใหญ่ยังนั่งรอเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ไงอ่ะ มันต้องช่วยกันเรียกร้องแล้วเราจะมารอนักการเมืองที่หน้าด้านแบบนี้ มันรอไม่ได้นะ
ครับ
เห็นไหมนักการเมืองที่หน้าด้านแบบเนี้ย โอ้มันเยอะมากเลยประเทศเรานะแล้วก็ เราเลือกตั้งมากี่ครั้งก็ได้คนเดิมอีกแล้วอ่ะจะทำยังไงอ่ะครับ
เดี๋ยวจะคุยกับคุณมาร์คบ่อยๆนะครับ เราจะมาช่วยกันเปิดตาแล้วก็เปิดโลกทัศน์ให้ผู้ชมคนไทยทุกคนเนี่ยช่วยกันตื่นขึ้นมา ถ้าเราไม่ตื่นเราก็จะนักการเมืองหน้าด้านๆเหล่านี้เข้ามาปกครองประเทศอีก วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมาร์คพิบูลนะครับ แล้วเจอกันคราวหน้านะครับขอบคุณนะครับ
โอ้โห
ครับ ก็เราจะได้มีโอกาสคุยกับคุณมาร์คพิบูลเพราะว่า จริงๆนะครับ ประเทศเราก็วนเวียนอยู่นักการเมืองอยู่ไม่กี่คนนะหน้าตาเดิมๆมาสิบกว่าปียี่สิบกว่าปี สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เคยทำอะไรให้ประเทศไทยเรา มันเข้ามาก็มาแต่โกงครับ มาแย่งอำนาจ มาแย่งตำแหน่งกัน เราไม่เคยได้เลย และประเทศเราก็ถอยหลังไปทุกวันทุกวัน จนตอนนี้เนี่ยเรากำลัง ใกล้จะเป็นประเทศประมาณพม่ากับเขมรแล้วครับ เราอยากเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าคนไทยเราจะวนเวียนอยู่การเลือกตั้งนักการเมืองที่โสโครกหน้าด้านเหล่านี้จะด่านักการเมืองนะครับ ต้องด่าเราเอง ต้องด่าพวกเราคนไทยที่ให้โอกาสพวกนี้เข้าไปนั่งอยู่ในสภา วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนที่รวยๆมาฟังทางนี้นะครับ เพราะวันนี้จะมีบ้านราคาเบามากๆ ที่สำคัญก็คือว่ามาเป็นบ้านเดี่ยวใจกลางเมือง เนื้อที่ หนึ่งร้อยหก ตารางวา ราคาแค่ ยี่สิบเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ถึง ห้า นาที บ้านแบบนี้หาได้ที่ไหนนะครับ หรือถ้าขี้เกียจขับรถนะครับ จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียว ก็ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยเพียงสถานีเดียวเท่านั้นเอง คือสถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ บ้านหลังนี้นะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่ มีสมาชิกในบ้านมากกว่า สิบ คน เพราะบ้านหลังนี้เนี่ยมีด้วยกันถึง สาม ชั้น หก ห้องนอน แปด ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องทานข้าว หนึ่ง ห้องซักรีด สอง ห้องครัว จอดรถได้สามคัน แล้วก็มีชั้นดาดฟ้านะครับ เอาไว้สำหรับปิกนิก เอาไว้สำหรับปิ้งย่างปาร์ตี้สำหรับทุกคนในครอบครัว หรือว่าบรรดาเพื่อนๆของลูกมาปิ้งย่างกันบนดาดฟ้า โอ้บรรยากาศดีมากๆ ความสุขอะไรจะมาง่ายขนาดนี้ บ้านหลังนี้นะครับ สร้างมาแล้ว สิบห้า ปี สภาพยังดูเหมือนใหม่ สามารถที่จะเช็คอินเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับ พื้นที่ส่วนหน้าบ้านเนี่ย ถ้าคุณเป็นเจ้าของ คุณอาจจะสามารถที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มอีกนะครับ มันจะได้มีความร่มรื่นมากกว่านี้ ถ้าคุณชอบต้นไม้เยอะๆ ที่สำคัญสำหรับคนที่อยากเลี้ยงปลาคาร์ฟ ที่นี่เขามีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ คุณสามารถที่จะเลี้ยงปลาคาร์ฟได้เลย โอ้โห เพื่อเป็นความสิริมงคลกับบ้านนะครับ บ้านไหนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟ บ้านนั้นมีแต่รวย รวย และก็รวย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมีทั้งหมด สี่ร้อย ตารางเมตรนะครับ อยู่ซอยพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะครับ ปากซอยเนี่ยมีรถไฟฟ้าสายสีเขียว คือสถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นั่นเอง และที่สำคัญเวลาเราซื้อบ้านราคาแพงๆเนี่ย ยี่สิบเก้า ล้าน สิ่งที่เราจะต้องสนใจคือใครครับ คือเพื่อนบ้าน หลายคนเนี่ยซื้อบ้านราคาแพง แต่มีปัญหาคือรอบบ้านเนี่ยมีแต่พวกจีนเทา
Oh no.
วันๆกลางค่ำกลางคืนมันไม่หลับไม่นอน พวกจีนเทามามีปาร์ตี้ส่งเสียงร้องเล่นตลอดทั้งคืน ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ขากถุยกันทั้งบ้าน ไม่ต้องหลับต้องนอน กินเหล้ากันทุกคืน ทุกคืน ทุกคืน ไปถามดูเลย ใครที่อยู่หมู่บ้านรวยๆ หรือมีจีนเทาเป็นเพื่อนบ้านเนี่ย ชีวิตเนี่ยเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวร ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นข้าราชการบำนาญ อยู่กันอย่างสงบ มีอัธยาศัย การมีบ้านที่ดีต้องมีเพื่อนบ้านที่ดีด้วย อันนี้สำคัญ ถ้าคุณผู้ชมสนใจ รีบนัดหมายตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็รีบตัดสินใจ จะบอกว่าทำเลใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าว มีแต่ราคา มีแต่ up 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 ขึ้นตลอด ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ก็ราคาอาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกตะขิดตะขวงใจ เอาอย่างนี้ดีไหมครับ ถ้าคุณซื้อ ไม่ได้อยู่เองซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็ได้เพราะว่ามีแต่ราคาขึ้นราคาขึ้นถ้าคุณจะซื้อเพื่อลงทุนการซื้อบ้านเพื่อเป็นการลงทุนปลอดภัยที่สุด ไม่ต้องกลัวใครมาปล้นไม่ต้องกลัวจะเหมือนตลาดหุ้นซื้อวันนี้ช้ำใจวันหน้าไม่ต้องซื้อบ้านหลังนี้ยี่สิบเก้าล้านบาทมั่นใจว่าทำเลใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียงห้านาทีเท่านั้นราคามีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นถ้าคุณผู้ชมสนใจอย่าลืมเลยนะครับบ้านสามชั้นเนื้อที่หนึ่งร้อยหกตารางวาห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเอง หกห้องนอนแปดห้องน้ำโทรเลยครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งจะซื้ออยู่เองอยู่ด้วยกันในครอบครัวหรือจะซื้อเพื่อเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเงินต้นไม่สูญมีแต่กำไรกำไรกำไรการซื้อบ้านและที่ดินที่อยู่ในทำเลที่มีแต่ความเจริญรับรองคุณไม่มีการขาดทุนซื้อวันนี้พรุ่งนี้คุณก็นอนหลับไม่ต้องสั่นคลอนแคลนเหมือนซื้อหุ้นแล้วหุ้นราคาตกสนใจติดต่อเลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการบ้านดีราคาถูกสวัสดีครับ